สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วและช่อง MYCUP Channel นะคะแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะวันนี้มีเมนูเครื่องดื่มมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ
และเมนูวันนี้ก็คือชาเย็นค่ะ หรือชานมเย็นนั่นเองนะคะ วันนี้พี่อิ๋วมาแนะนำสูตรการชงของชาชั้นเลิศนะคะ ChaMalee นั่นเองค่ะ
ก่อนจะไปชมวิธีการทำพี่อิ๋วฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปและไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆค่ะ
สำหรับส่วนผสมนะคะจะมีชาไทยค่ะ สามช้อนโต๊ะ ซึ่งวันนี้พี่อิ๋วใช้เป็นของแบรนด์ ChaMalee นะคะ และน้ำร้อนค่ะ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาล หนึ่ง ช้อนชานะคะ ครีมเทียม หนึ่งจุดห้า ช้อนชาค่ะ นมข้นหวาน สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ และนมข้นจืด สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะจะไม่หวานมากนะคะ แต่ว่าจะเด่นในเรื่องของกลิ่นและรสของชานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ตัก ChaMalee นะคะ ชาเย็นของ ChaMalee ค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ถุงชงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผลิตจากใบชาชั้นเลิศเลยนะคะ กับส่วนผสมที่ลงตัวนะคะ จะไม่ใช่ชาแค่ตัวเดียวนะคะ อันนี้เจ้าของแบรนด์เขาจะคิดค้นสูตรชาขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ถือว่าลงตัวอร่อยเข้มได้รสชามากๆเลยค่ะ หลังจากใส่ชาไปแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ก็ราดลงไปให้ทั่วๆชาเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เทสลับไปมานะคะ กรองชาไปมา สี่ห้ารอบนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่ให้ชาได้ออกสีออกกลิ่นออกรสอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ หลังจากกรองชาแล้วนะคะ พี่อิ๋วก็จะบีบเอาน้ำชาออกนะคะ สกัดน้ำชาออกค่ะ เราก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็เติมน้ำตาล หนึ่ง ช้อนชานะคะ แล้วก็ครีมเทียมค่ะ หนึ่งจุดห้า ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ คนให้ครีมเทียมและน้ำตาลละลายค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พี่อิ๋วก็เติมนมข้นหวานค่ะ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ และนมข้นจืดค่ะ สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราก็เตรียมน้ำแข็งมาค่ะ เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ พี่อิ๋วก็จะเทชาเย็นของเราลงแก้วไปเลยค่ะ เมื่อน้ำแข็งโดนน้ำร้อนนะคะ เขาก็จะยุบตัวลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำแข็งได้เพิ่มอีกนะคะ โปะลงไปด้านบนแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ปิดฝาค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆกับเมนูชาเย็นค่ะ หรือชานมเย็นนะคะ จากแบรนด์ ChaMalee ค่ะ ใบชาชั้นเลิศนะคะ ที่ผสมผสานหลายชนิดนะคะ เพื่อให้ได้ความลงตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆสดชื่นมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากลองนำ ChaMalee ไปชงไปชิมหรือไปทำขายนะคะ ติดต่อได้ตามนี้เลยค่ะ พี่อิ๋วขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ใครอยากสัมผัสรสชาติชาแท้ๆโดยไม่มีกลิ่นมะลิผสมต้องลองนะคะเพื่อนๆ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วก็มีคำนวณต้นทุนต่อแก้วมาไว้ให้เพื่อนๆด้วยค่ะ และฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ